ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับมีพี่น้องถามเข้ามาเกี่ยวกับชุดคลัตช์อีกเหมือนเดิมนะครับคำถามถามว่า เมื่อผมทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์แล้วรถมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับรถมีอาการคลัตช์ลื่นแต่เนื่องด้วยงบประมาณผมมีจำกัดไม่มีเงินที่จะเปลี่ยน เจ ดี คลัตช์เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรให้มันลื่นน้อยลงให้มันขับดีขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้มาตอบคอมเมนต์ทั้งรถเกียร์ธรรมดาและก็รถเกียร์ออโตเมติกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็อย่างที่ผมได้พูดได้บอกไปเมื่อกี้นะครับก็แน่นอนครับช่วงนี้ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เรื่องเงินเงินทองทองมันก็เป็นเรื่องที่หายากนะครับรถบางคันนะครับใช้คลัตช์ถึงขนาดนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่า ฝืนขับขี่สั่นกระตุกกระเด้งกระเด้านะครับอ่าเป็นระยะเวลานานนะครับอาจจะหลายปีด้วยซ้ำไปนะครับเอาจนแบบว่า คลัตช์หมดแบบนี้นะครับ แต่นะครับก็ยังมีคนที่ใช้โหดกว่านี้โหดกว่านี้โหดยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โหดกว่านี้โหดยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อนะครับใช้งานไปชามคลัตช์ตรงนี้มันก็บางเห็นไหมเนื่องจากเหล็กขัดเหล็กเหล็กถูเหล็กเนี่ยนะครับเหล็กแบบนี้มันถูกันไปถูกันมานะครับผ้าคลัตช์มันหมดเอาเหล็กถูเหล็กว่าง่ายๆนะ ทีนี้พอ เอาเหล็กถูเหล็กมันบางใช่ไหมพอมันบางแล้วทีนี้ชามตัวนี้นะครับมันบางเยอะๆเวลาคลัตช์มันกลางนะครับชามตัวนี้แตกนะครับหรือว่าระเบิดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันก็นะครับ เป็นอีกเหตุหนึ่งนะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็ต้องเข้าใจแหละนะครับเรามันไม่มีงบประมาณที่จะไปเปลี่ยนนะครับหรือว่าในบางพื้นที่นะครับ เจ ดี คลัตช์ไม่มีขายเลยชามคลัตช์ไม่มีขายเลยมีเฉพาะก้อนคลัตช์อย่างเดียวนะครับอ่าสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนมีขายเฉพาะตัวก้อนคลัตช์ไม่ได้มาเป็นชุดแบบนี้นะครับอ่าก็มีแต่ณปัจจุบันนี้มันมาทั้งโครงสร้างแบบนี้ นะครับทุกท่านทีนี้ ก็เข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับ เมื่อรถใช้งานนานไปนะครับ J อ่า เจ ดี คลัตช์หรือว่าชามคลัตช์ตัวนี้กระโหลกคลัตช์ตัวนี้นะครับกระโหลกคลัตช์ก้อนนะครับมันสึกหรอเป็นเส้นลงในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะอ่าเห็นไหม นะครับเท่าที่สังเกตดูมันสึกลงเป็นมิลสองมิลเลยแหละนะครับทีนี้นะครับในขณะที่ชามคลัตช์มันสึกลงนะครับในขณะที่ชามคลัตช์มันสึกลงให้เราสังเกตดูตรงนี้ นะครับ ให้เราสังเกตดูว่า ยิ่งชามคลัตช์สึกมากเท่าไหร่นะครับช่องว่างมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับยิ่งชามคลัตช์สึกเท่าไหร่นะครับคลัตช์มันก็จะจับไม่เต็มหน้ามันจะจับอยู่แค่ครึ่งเดียวปลายส่วนเดียวนะครับส่วนข้างหลังมันจะไม่จับนะครับทำให้เกิดอาการคลัตช์ลื่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ทีนี้เนื่องด้วยงบประมาณมีจำกัดอยากจะให้มันดีนั่นแหละแต่มันไม่มีงบทำไงได้นะครับวิธีการที่เราจะแก้ไขนะครับผมก็ อ่ามันอาจจะเป็นวิชาที่ไม่ถูกหลักบ้างนะครับก็อ่าเอาไปพิจารณาดูนะครับจากการที่เราเคยแก้ไขมันก็โอเคขึ้นดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อันดับแรกถ้าคนมีงบประมาณสักนิดหน่อยหรือว่ารู้จักลงกลึงเป็นอย่างดี นะเวลาที่เราไปลงกลึงมันทำได้สองวิธีนะ ทำได้สองวิธีนะไปลงกลึงไปกลึงออกนะครับกลึงออกให้มันเรียบ กลึงออกให้มันเรียบสามารถทำได้แต่คลัตช์มันก็ยังลื่นอยู่ดีนะครับเพราะว่ากลึงออกแล้วมันก็ยังไงล่ะ อ่าความกว้างนะครับความกว้างมันเส้นผ่าศูนย์กลางมันเยอะขึ้นคลัตช์มันจะจับไม่เต็มหน้ามันก็ยังมีโอกาสอาการลื่นอยู่นะครับแต่ วิธีที่สองนะครับ ลงกลึงเขาจะเอาเหล็กเส้นมานะครับโค้งตามรูปนี้นะครับสวมเข้าไปแล้วก็เชื่อมติดนะครับอ่าอันนี้เป็นวิธีการที่ดีแต่ณปัจจุบันนี้ชามคลัตช์ชุดหนึ่งมาพร้อมอ่าผ้าคลัตช์มันก็ไม่กี่บาทนะครับคำว่าไม่กี่บาทก็เป็นพันอยู่เด้อ <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนี่ก็คือสองวิธีที่อ่าคนมีงบสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้เราเข้ามาสู่วิธีการนะครับเราเข้ามาสู่วิธีการอ่าวิชามารของเรากันบ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะวิชามั่วๆของเรานี่แหละ อันดับแรกนะครับอันดับแรกให้เราสังเกตดูร่องตรงนี้สันนูนเนี่ย นะครับสันที่มันนูนๆตรงนี้นะครับสันที่มันนูนๆตรงนี้เห็นไหม อ่ามันสันเล็กสันใหญ่แค่ไหน ให้เราสังเกตดูมันสันเล็กสันใหญ่แค่ไหนนะครับอ่าเมื่อเรารู้แล้วว่าสันเล็กสันใหญ่มากน้อยแค่ไหนเราก็มาดูเนี่ยเห็นไหม ร่องมันเท่ากันหรือเปล่านะครับพี่น้องนะพี่น้องว่าร่องมันเท่ากันไหม ความโตของร่องนะครับอ่าตัวนี้ร่องนูนนะครับร่องนูนมันจะมาเข้ากันกับร่องเว้าตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่านะครับมันเท่ากันไหมถ้ามันไม่เท่าเราก็ต้องแต่ปรับแต่งตรงนี้ให้ร่องมันใหญ่ขึ้นเห็นไหมนะครับเราต้องปรับแต่งให้ร่องที่ผ้าคลัตช์มันใหญ่ขึ้นมันจะได้ลงลงเต็มหน้าสัมผัสเต็มหน้ากับตรงนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าพอเข้าใจไหม ถ้าร่องตัวนี้นะครับร่องสันนูนตรงนี้มันใหญ่มันก็มาค้ำตรงร่องนะครับผ้าคลัตช์มันก็ไม่ไปสัมผัสกันกับอ่ากับชามครัชนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็คือวิธีที่หนึ่งเราต้องเซาะร่องเพิ่มนะครับขยายร่องให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าวิธีที่สองวิธีที่สองนะครับก็คือ ลงทุนนิดหน่อยนะครับนี่ ลงทุนนิดหน่อยนะครับหัวขัดนะครับหัวขัดเลยนะครับใส่สว่านหรือบล็อกลมก็ขัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับขัดพยายามขัดสันนูนให้มันเรียบลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ขัดลงนิดนึงนะครับอ่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้หัวขัดพวกนี้มันไม่ค่อยทนนะครับดังนั้นเราก็ต้อง อ่าใจเย็นๆค่อยๆหมุนไปนะครับอ่าหมุนไปเกียร์ไปหมุนไปเกียร์ไปเดี๋ยวสันนูนพวกนี้มันก็จะต่ำลงต่ำลงนะครับเมื่อมันต่ำลงแล้วเราก็มาแต่งร่องตรงนี้ใส่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หน้าคลัตช์มันจะสัมผัสกันได้ดียิ่งขึ้นอาการลื่นมันก็จะน้อยลงนะครับก็แล้วแต่งบประมาณของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำยกชุดแต่ถ้าไม่มีตังก็ตามที่ผมได้แนะนำไปในส่วนของรถออโต้ก็เช่นเดียวกันนะครับบางคนมีความเข้าใจว่านะครับบางคนมีความเข้าใจว่า ชามคลัตช์พวกนี้นะครับหรือหรือแม้กระทั่งจานเบรกนะครับหรือแม้กระทั่งแกนโช้คยิ่งเงายิ่งดีไม่ใช่นะครับ จานดิสเบรกของใหม่มากับรถแกนโช้คของใหม่มากับรถ หรือว่าชามคลัตช์ที่มากับรถมันไม่ได้เงานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ามันเงาก็คือมันผิดปกติแล้วนะครับดังนั้นนะครับถ้ามันเงาก็คือเวลาผ้าคลัตช์มาเกาะมันจะลื่นนะครับของเดิมมากับรถไม่ว่าจะเป็นชามคลัตช์ผ้าเบรกหรือว่าแกนโช้คมันไม่เงานะครับมันเรียบเฉยๆนะมันเรียบแต่มันไม่ได้เงาเงาวับแบบ อ่าแบบที่เราเห็นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านี้เราต้องเข้าใจนะ อ่าดังนั้นนะครับบางคนนะครับถึงขั้นต้องเอาชามคลัตช์หรือว่า เจ ดี คลัตช์พวกนี้นะครับไปทำการกัดลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปกัดลายเพื่อให้ผ้าคลัตช์มันเกาะได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องนะก็แล้วแต่นะครับว่าพี่น้องจะมีงบประมาณสร้างสรรค์ไปในทิศทางใดก็แล้วแต่ความสะดวกก็แล้วกันถามมาผมก็แนะนำให้นะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือหนึ่งไปเซาะร่องตรงนี้ นะครับเซาะร่องให้ร่องมันกว้างขึ้น สองเกียร์ร่องตรงนี้ลงนะครับถ้างบประมาณน้อยนะครับถ้ามีงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกก็ส่งลงกลึงกลึงออกซะหรือสวมปลอกซะหรือถ้ามีงบจริงๆก็ยกชุดไม้รถครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เอาละนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ